อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากเตือนแล้วก็ฝากระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยต้องระวังเลยเพราะว่าช่วงนี้แบงค์พันปลอมระบาดหนักมากค่ะที่จังหวัดจันทบุรีนะคะแม่ค้าร้านขายของชำแห่งหนึ่งเนี่ยโดนมิจฉาชีพทำทีมาซื้อของแล้วก็ใช้แบงค์พันปลอมเนี่ยมาซื้อได้เงินทอนแล้วก็หลบหนีหายไปเลย
อืม
หลังเกิดเหตุผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะคะก็คือที่ร้านขายของชำอยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลสตอนอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีไปพบกับนางลำไยทองพาอายุหกสิบห้าปีค่ะเธอเป็นเจ้าของร้านขายของชำนะเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคือวันที่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาช่วงเวลานี้คือกลางวันเลยนะประมาณบ่ายสองอะค่ะก็คือมีชายแต่งตัวดีคนหนึ่งเดินเข้ามาทำทีมาซื้อของ
ครับ อืม อืม
แล้วของที่ซื้อก็ราคาประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
อา
อา
หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทแต่เขาจ่ายเงินด้วยแบงค์พันมาหนึ่งใบ
อืม
อ้าว
ให้ไป หนึ่งพัน บาทนั่นแหละค่ะแล้วตัวเขาเองก็ทอนเงินให้ค่ะตามปกติเหมือนลูกค้าที่มาซื้อของนี่แหละ
อา
จนกระทั่งลูกค้าออกจากร้านไปเขาก็หยิบแบงค์พันออกมาดูอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าอ้าวแบงค์พันใบนี้มันมีความผิดปกติอ่ะคุณช่วยกันดูช่วยกันดูชัด
นี่ๆๆ อาๆๆเออมีความต่างนะมัน
อ้อ
ๆมันมีความต่าง
มันเจือจางมันเจือจาง
ใช่ค่ะเขาก็เอามาส่องดูลายน้ำแล้วก็พบว่าเออลายน้ำเนี่ยเป็นรูปนูนชัดขึ้นแต่พอนำธนบัตรของจริงแบบเดียวกันมาเปรียบเทียบดูแล้วก็พบว่าต้องยกส่องกับไฟส่องกับแสงแดดนะถึงจะเห็นลายน้ำ
อืม เออ
ไม่ใช่ว่ามองด้วยตาเปล่าแล้วเห็นชัดโดดเด้งขึ้นมาเลย
อืม
ค่ะ
เขาก็เลยมั่นใจแล้วว่าโอ้โหแบงค์พันที่ได้มาเนี่ยเป็นของปลอมแน่นอน
อืม ครับ
หลังจากนั้นก็เลยให้ลูกสาวนี่ค่ะไปเปิดกล้องวงจรปิดดูดูซิว่าพฤติกรรมของมิจฉาชีพเป็นยังไง
เออ
ภาพในกล้องวงจรปิดแบบนี้เนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ย
อืม
สวมเสื้อแขนสั้นสีดำด้านหน้ามีลายด้วยนะคะสวมกางเกงขายาวสีดำอายุน่าจะสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีเดินเข้ามาในร้านทำทีมาซื้อน้ำดื่มก่อนนะแล้วก็มาซื้อบุหรี่หลังจากที่ได้รับเงินทอนไปชายต้องสงสัยคนนี้รีบเดินออกจากร้านเลยค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วก็วิ่งข้ามถนนขึ้นรถกระบะสีขาวขับหลบหนีออกไปทางบ้านตามูล
นี่
ออกถนนสายจันทบุรีสระแก้วไปเลยรถคันนี้
โอ้
อุ๊ย
เบื้องต้นก็นำหลักฐานต่างๆแจ้งความเอาไว้ที่สภ.สตอนแล้วนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลรถจากกล้องวงจรปิดเพื่อจะติดตามมิจฉาชีพรายนี้มาดำเนินคดีจะได้ไม่ไปก่อเหตุหลอกลวงประชาชนรายอื่นๆอีก
อืม
ดูนะคะแบงค์พันปลอมเดี๋ยวนี้ดูง่ายแต่บางทีก็ดูยากเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพ่อคงพ่อค้าแม่ค้าต่างๆเนี่ยก็น่าจะคุ้นชินกับการจับผิวสัมผัสของแบงค์พันปลอมหรือว่าธนบัตรปลอมทุกชนิดอยู่แล้วก่อนรับเงินมาเนี่ยเช็คดูดีๆก่อนนะถ้าเกิดว่าเราเห็นความผิดปกติก็เปลี่ยนเลยไม่ต้องรับก็ได้เพื่อความสบายใจช่วงนี้ต้องระมัดระวังกันเพราะว่าระบาดไปหลายจังหวัดแล้วนะคะ
ค่ะ อืม ใช่
ครับ
ต้อง ถ้าหากว่าเจอเรื่องของการหลอกลวงแบบนี้ก็แจ้งคุณตำรวจเอาไว้เป็นหลักฐานก็ได้นะ
ค่ะ